สวัสดีครับ พอดีผมมีความคิดที่ว่าอยากจะ stream มือถือนะครับ ก็ได้การ์ดใหม่ตัวนี้มา ชื่อว่าอาคาสิตนะครับ ก็มีอุปกรณ์มาให้ดังนี้นะครับ นี่นะครับมันก็จะมีสาย in กับ out HDMI out HDMI in in ผมต่อไปแล้วนะครับ สาย in นี่ผมจะต่อเข้ากับเครื่องมือถือ iPhone นะครับ อันนี้สาย USB จากตูดมันก็เข้า USB ที่คอมเรานะครับ เครื่องรุ่นนี้มันจะใช้ USB 3 นะครับ ก็จะเร็วมาก แล้วก็มี Audio มาให้ด้วยเอาไว้ฟังเสียงได้นะครับ นี่นะครับลักษณะการต่อของผม ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่ซื้อมาจาก Apple แท้เลยนะครับ เมื่อต่อเสร็จมันก็จะได้รูปร่างลักษณะดังนี้นะครับ พร้อมใช้งาน ต่อไปผมก็ไปเปิด OBS นะครับ เว็บแคมอันนี้เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นเว็บแคมที่ติดมากับโน้ตบุ๊กผมนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลไป ฝั่งซ้ายคือ Preview ฝั่งขวาคือส่งข้อมูลนะครับ ต่อไปเราก็ไปเลือกการ์ด capture ของเรานะครับ ให้เราทำการตั้งชื่อจะได้ไม่สับสนนะครับ ก็ตั้งชื่อไปอาคาสิตโอเค ต่อไปเราก็ไปเลือกชื่อการ์ดเราอาคาสิตนะครับ นี่ก็ไม่ต้องอะไรก็ default ไว้ เพราะว่ามัน setting ค่าที่โอเคอยู่แล้วนะครับ ต่อไปตรงนี้ audio เราก็ไปเลือก custom นะครับ custom เสร็จแล้วก็ไปเลือกชื่อเป็นอาคาสิตถูกแล้วก็กดโอเคนะครับ ง่ายๆครับ setting แค่นี้แหละครับพอดีมือถือผมจอดับอยู่นะครับ พอกด activate หน้าจอมือถือขึ้นมา เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ มาแล้ว เร็วมากเลยนะครับในการส่งค่ารูปภาพ มาบันทึกไว้ที่โปรแกรม OBS นะครับ ก็ทำการปรับแต่งไป ตัว OBS นี่ก็ใช้งานง่ายก็ซ้อนๆกันนะครับ เป็น layer อันไหน layer บนก็อยู่บน เมื่อเรา preview ฝั่งซ้ายเสร็จ เราต้องการให้มันใช้งานจริง แล้วก็กด transition ให้มันอยู่ฝั่งขวานะครับ ใช้ได้นะครับ เนี่ยครับ ตอนที่ผมสไลด์หน้าจอมือถือเนี่ยมันก็ติดมือขึ้นมาเลยนะครับ มันก็จะไม่มีอาการหน่วงอาการ lag อะไรนะครับ ก็ไม่ได้อวยอะไรนะครับ เพราะว่าโจทย์ของผมคือราคาไม่สูงมากนัก เป็น HDMI แล้วก็เป็น 60 เฟรม ใช้กับ iOS ได้ เพราะผมมีมือถือเครื่องเดียวคือ iOS นะครับเดี๋ยวผมก็จะ stream เกมในนี้ฮะ iOS เสร็จแล้ว อาจจะเปิดคลิปวิดีโอ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปวิดีโอทดสอบนะครับ เพื่อที่จะให้มันส่งค่าเสียงมา ถ้าเสียงมันติดเนี่ย ตรงแถบ Audio Mixer ที่ชื่อว่า Arcasit น่ะ มันก็จะขึ้นคลื่นเขียวๆขึ้นมานะฮะ ก็จะไปเปิดคลิป เดี๋ยวเลือกคลิปเปิดดูก่อนนะครับ ไม่เอาโควิด มันไม่ได้พูดนะ เดี๋ยวเลื่อนมาดูก่อน มี NK ด้วยก็มี NK ก็จะมีแต่หัวเราะกันนะครับ เดี๋ยว เลื่อนมาอีกหน่อย ของน้าเน็กน้าเน็กก็จะพูดเยอะ ขออนุญาตน้าเน็กด้วยนะครับ มาทดสอบ ตัว Capture Card นี่ครับเสียงที่น้าเน็กพูดก็จะบันทึกถูกเข้ามาใน Capture Card เครื่องนี้แล้วนะครับ เรียบร้อย สรุปก็คือราคาไม่สูงเกินไปแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยแหละ แต่ข้อเสียของมันที่ผมเจอก็คือมันจะร้อนเร็วมาก ก็จะทำในห้องแอร์ที่มีอุณหภูมิความเย็นนิดนึง หรือไม่ก็อย่าใช้เวลานานต่อเนื่องติดต่อเกินไป เต็มที่ก็ไม่ควรเกินชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ถ้ายังไงติดตามคลิปผมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ